สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็มาคุยนะฮะ มันแม็กซี่นะครับ เบอร์ไหนแป้งดีนะฮะ นะครับ จาก ที่ รอบที่ผ่านมานะที่ผมปลูกนะฮะก็จะมีอยู่สองแปลงนะครับ สรุปก็ได้ประมาณ ไร่ละ3 ถึง 4 ตันนะครับ ก็พอได้ครับ พอได้พอได้ มันก็จะมีเบอร์ห้านะครับ กับเบอร์สองนะฮะที่ปลูกอยู่ในแปลงนะครับ เบอร์ห้าก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าแปลงแรก ๆ ที่ขุดนะครับ เป็นประมาณเบอร์ห้านะฮะ ก็จะเป็นต้นโดโดเลยไปแตกข้างนอกไปปลายสองหรือไม่แตกเลยนะฮะ ก็หัวดีครับเบอร์ห้านะฮะหัวดีแต่วัดแป้งตอนวัดแป้งนี่คือ แป้งไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เที่ยวแรกนะฮะก็วัดได้21นะครับ เที่ยวสองก็ประมาณ24เที่ยวที่สามก็24.5นะครับสำหรับเบอร์ห้าครับ นะฮะ ถึง25โดยประมาณนะฮะ มีพี่ผมอีกเจ้านึงที่ไปด้วยกันเขาได้25นะฮะเบอร์ห้า ก็อยู่ที่ พื้นที่นะครับที่ลุ่มที่โคกนะฮะแล้วก็อายุนะฮะอายุก็สำคัญนะครับ เพราะว่า ผมว่าแป้งดีๆสุดๆน่าประมาณ11เดือนนะฮะ โดยประมาณนะ11เดือน นะครับ ส่วนเบอร์สองนะฮะที่ปลูกที่แปลงนะฮะก็ เป็นพันธุ์ที่แป้งดีมากนะครับ แป้งดีมาก จะเห็นจากคลิปที่ผมไปดูเขาวัดแป้งนะฮะก็จะมี2827อะไรเงี้ยแต่ถั่วเฉลี่ยก็ประมาณ27%แป้งนะฮะ ทั้งสองเที่ยวนะฮะ คือแป้งดีนะฮะเบอร์สองแป้งดีมากนะครับ แต่หัวไม่ค่อยดีนะฮะ หัวได้น้อยได้น้อยตันนะครับ แต่ได้ราคา ก็27%แป้งก็อยู่ที่ประมาณ4บาทกว่า4บาท95นะฮะ นะครับแต่ว่ามันได้น้อยตันนะครับ ตกไร่ละสองสามตันเองโดยประมาณ นะครับ ถ้าเปรียบกับเบอร์ห้านะฮะประหยัดไฟเบอร์ห้าก็ได้ประมาณ3-4 ตันถึง5-6 ตันก็มีนะฮะ นะฮะ ก็ผมไป หาข้อมูลนะครับ จากคนที่ปลูกคนก่อนๆมานะครับ ว่าปลูกเท่าไหร่ถึงดีวันนี้ก็ได้คำตอบนะฮะ ก็ปีนี้ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปทำไปให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เราจะอัปเกรดจาก 4 ตันเป็น 5 ตัน 6 ตันได้ไหมครับนะฮะ ว่าจากที่ผมทำมาก็ผมพยายาม บำรุงให้ดีนะฮะ สูตรรองพื้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะ มาเล่าสู่กันฟังนะฮะว่าเขาใช้สูตรอะไรนะครับ ในการ รองพื้นแต่เนิ่นๆนะฮะนะครับ วันนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับ ส่วน ปีนี้ขายมันก็ได้ประมาณ หักค่าใช้จ่ายแล้วประมาณ 500,000 นะครับ2แปลงนะฮะของป้าผมด้วยรวมๆกันแล้วก็ 500,000 บาทนะครับ ถ้าไม่หักค่าขนส่งกับค่าขุดก็จะประมาณ 6-7 แสนนะครับโดยประมาณ นะฮะ เพราะว่าเราอยู่ไกลก็จ้างเขาขุดแล้วก็ขนส่งไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขายลานแถวบ้านนี่ก็จะได้ประมาณ3 บาท 20 3 บาท 5 ตังค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อยู่ที่ลานนะครับ ว่าเขาจะ ซื้อที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าร้านแถวบ้านประมาณ4 บาทถึง3 บาท 75ถึง4 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจจะปลูกก็ ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับ เพราะมันค่อนข้าง ทำยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็หัวก็ช้าช้ามากนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องเน่าครับ มันไม่ค่อยเน่า เพราะเวลาฝนชุกๆ มันยังไม่ลงหัวเลย มันลงก็แค่ประมาณ ด้ามมีดนะฮะโดยประมาณด้ามมีดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ1 นิ้วนะ ตอนฝนกำลังชุกๆ มันชนิดนี้ก็เลยไม่ค่อยเน่าครับ นอกจากลุ่มจริงๆก็มีเน่าบ้างนะฮะ สำหรับคนที่จะปลูกแว็กซี่ก็ลุยเลยครับ เพราะเขาประกันราคาเนาะอย่างน้อยๆ ถึงมันเราจะได้น้อยแต่ประกันราคา ปีที่แล้วเนี่ยผมอะ ตัวผมเองอะ ผมว่าก็ตัดพันธุ์มันไว้แล้วแหละ เป็นมันพันธุ์แขกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมปลูกเนี่ย เป็นแปลงอ้อยเก่านะฮะ แล้วผมก็ใส่ขี้วัวบำรุงไปประมาณ1พ่วงนะฮะ ก็มันก็งามมากเลยอะจริงๆ ความจริงผมจะปลูกไอ้มันขาวนี่แหละ มันแขกดำแขกขาวนี่แหละครับ พอดีเพราะว่าพื้นที่เป็นป่าอ้อยนะครับ พอดีผมรู้จักแว็กซี่ไงปีที่แล้วอะ แล้วก็ปีที่แล้วก็มันธรรมดาเราเนี่ยก็ราคาสูงนะฮะ แต่ผมคิดว่า อะไรที่มันไม่แน่นอนอะมันมีมันชนิดไหนบ้างที่กล้าประกาศว่าจะซื้อเรา3 บาท4 บาทเลยใช่ไหมฮะ ผมก็เลย ทิ้งต้นพันธุ์ ที่เตรียมไว้ทั้งหมดเลยทิ้งเลยไม่เอา ก็ไปเอาพันธุ์แม็กซี่นะครับแต่พันธุ์แม็กซี่นี่ก็คือมาแบบบอบช้ำมากนะฮะ ถ้าไม่ได้ระบบน้ำหยดจริงๆดีจริงๆคือไม่ได้นะถ้าผมหยดจนแบบว่า โอ้โห <laughs> หยดจนแบบ ก็คือเอาจนอยู่อะนะครับก็ต้นพันธุ์ไม่แข็งแรงนะครับ นะฮะการเลือกท่อนพันธุ์ก็สำคัญนะครับเราเลือกท่อนพันธุ์ที่ แข็งแรงนะฮะ ก็ดีมีชัยกว่าครึ่งนะครับ ยังไงก็เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ